หนึ่งนาทีกับกปถ.
ระบบเบรก ABS หรือระบบป้องกันการเบรกจนล้อล็อกตาย ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเบรกรถแล้วเกิดการลื่นไถล ระบบ ABS จะประกอบด้วยฟันเฟืองวงแหวนที่ติดตั้งอยู่กับเพลาหมุน และจะมีเซ็นเซอร์ติดตั้งอยู่ใกล้กับฟันเฟือง เมื่อล้อรถเริ่มหมุน ฟันเฟืองจะหมุนตาม แล้วเซ็นเซอร์ก็จะทำการตรวจจับอัตราการหมุนของฟันเฟือง ซึ่งโดยปกติทั่วไปทุกล้อจะมีเซ็นเซอร์เพื่อตรวจสอบความเร็วติดอยู่ทุกล้อ ขณะที่เบรก ABS กำลังทำงานอาจจะมีเสียงครืดครืด พร้อมแรงสั่นสะเทือน และมีอาการเบรกสั่นสู้เท้า ในบางคนที่ไม่รู้อาจจะวิตกกังวลว่าเบรกรถเสีย เบรกไม่อยู่ ทำให้เกิดอาการเหยียบเบรกซ้ำ ในกรณีนี้การเหยียบเบรกซ้ำจะทำให้ระบบ ABS ไม่ทำงาน ทางที่ดีควรมีสติเหยียบเบรกค้างไว้ และบังคับทิศทางรถเพื่อหลบหลีกสิ่งกีดขวางข้างหน้าครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม